สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน การบินไทย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Business Talk ประจำค่ำคืนนี้ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับ ห้า ปีที่ผ่านมาธุรกิจค้าปลีกในประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยครับ กับคุณสุรเชษฐ์กองชีพ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวิจัย Colliers International ประเทศไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะอะไรครับทำไมที่ทำให้ธุรกิจค้าปลีกถึงมีการเปลี่ยนแปลงได้มากขนาดนี้ครับ
เอ่อต้องต้องพูดถึง เอ่อสองส่วน
ครับ
ส่วนผู้ประกอบการเองกับส่วนของผู้บริโภค คือผู้บริโภคเนี่ยหลังๆ คือเขาเรียกว่ามีการขยายตัวของชุมชนเมือง
ครับ
มากขึ้น โดยเฉพาะในกรุงเทพแล้วก็ รอบๆนอกของกรุงเทพรวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงกับกรุงเทพ
ครับ
นะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยกรุงเทพขยาย
ครับ
นะครับทำให้ผู้ประกอบการเขามองเห็นว่าเออเขามีมี demand เพิ่มมากขึ้น เขาก็เลยขยายตามตามตามการขยายของเมือง เพื่อมารองรับกลุ่มกลุ่มผู้คนที่ขยายไปตามเนี่ย
นี่คือทางฝั่งของผู้ประกอบการ
ฝั่งผู้ประกอบการ
ครับ
ฝั่งของผู้บริโภคเนี่ยในเมื่อผู้ประกอบการเขาเขาเขาเริ่มขยายเนี่ยเขาพยายามปรับรูปแบบ
ครับ
ตัวค้าปลีกของเขาไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้ให้มีความหลากหลายแตกต่าง จากเมื่อในอดีตที่ผ่านมา
อืม
เพื่อที่จะคือเขามีการแข่งขันกันสูง
ครับ
เขาพยายามปรับให้ของเขาเนี่ยโดดเด่น ด้วยการออกแบบดีไซน์เรื่องตัวผู้เช่า อะไรพวกนี้ครับเพื่อที่จะดึงดูด ตัวผู้บริโภค
ครับ
ให้เข้ามามากขึ้น
และทางฝากฝั่งของผู้บริโภคล่ะครับ
คือผู้บริโภคเขาเห็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยขยาย
ครับ
แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับห้างในตัวค้าปลีกเนี่ยเกิดขึ้นเขาก็อยากไปลองอยากไปสัมผัสมีประสบการณ์ในห้างรูปแบบใหม่ๆ
ครับ
คือแล้วก็เกิดกันพูดกันปากต่อปากนะครับทำให้ไอ้ตัวห้างเนี่ยประสบความสำเร็จ ผู้ประกอบการเขาเลยต้องยึดแนวทางนี้ ในการพัฒนาห้างต่อๆไป
อืม ปัจจุบันภาพรวมของตลาด อย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็คือในเทียบใน ธุรกิจอสังหาทั้งหมดค้าปลีกถือว่าค่อนข้างเติบโต
ครับ อืม
นะครับเติบโตแบบผิดหูผิดตาจากสาม สามสี่ปีที่ผ่านมา
และเป็นค้าปลีกประเภทไหนบ้างครับ
Community Mall ครับ
Community Mall
ใช่ถ้าเอาในกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ Community Mall คือยกตัวอย่างเช่น
จะเป็น Community Mall
ผมขออนุญาตพูด J Avenue อะไรอย่างนี้ อย่างนี้อะไรนี้คือ
ใช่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 
Community Mall ทำไมครับ อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ Community Mall ถึง ได้รับความนิยมมากขึ้น
คือ ตัว Community Mall เนี่ยมีขนาดเล็ก
ครับ
สะดวกในการพัฒนามาสามารถที่จะเออเข้าไปในในในทุกชุมชน
ครับ
และเทรนด์คนสมัยนี้เขาไม่ต้องการเดินทางไกล นะครับเรื่องที่จอดรถถ้าเกิดไปห้างใหญ่ๆต้องเสียเวลาหาที่จอดรถ ถึงที่ติดรถติดเป็นกิโลแต่ก่อนถึงห้างแต่ถ้า community mall เนี่ยเข้าไปปุ๊บจอดปุ๊บหน้าเดินเข้าไปในร้านได้เลย
แต่ดูเหมือนว่า Community Mall ทุกอย่างของที่ขายที่นั่นจะราคาสูงกว่าห้างจำเป็นเสมอไปหรือเปล่าครับ
ก็ไม่จำเป็นครับยกเว้นเออเขาจะมีส่วนใหญ่จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นหลักคือคนเนี่ยถ้าไปสู่ community mall คือไปทานข้าวเย็น นัดเพื่อน หาที่พักผ่อนหลังจากเลิกงานแต่ถ้าเกิดไป ซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยคงก็ยังไปห้างสรรพสินค้า
ครับ
ไปไฮเปอร์มาร์เก็ตอยู่เดือนละครั้งหรือสองครั้ง
นอกเหนือจาก Community Mall แล้วอย่างอื่นๆอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าก็ดีไฮเปอร์มาร์เก็ตก็ดีเป็นอย่างไรบ้างเมื่อปีที่ผ่านมา
ตัวไฮเปอร์มาร์เก็ตยังค่อนข้างเงียบถ้าในกรุงเทพนะครับเพราะว่าเขาโดนข้อจำกัดเยอะในการพัฒนาใหม่ๆ
ครับ
ก็เลยจะไปพัฒนาตามหัวเมืองอื่นๆที่อยู่ทั่วๆประเทศไทยมากขึ้น
ครับ
ตัวห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็คือห้างสรรพสินค้าเนี่ยตอนนี้ถ้าเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือตัว department store
ครับ
จะไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
จะมีเป็น department store ที่อยู่ในในในตัวศูนย์การค้า
อืม
อย่างตัว Central เขาก็จะมีตัวโรบินสัน
อ๋อโรบินสันก็คือตัวห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในศูนย์การค้าอีกทีหนึ่งทั้งหมด
ใช่ เป็นศูนย์ค้าอีกทีหนึ่งเขาจะไม่มีพัฒนาเดี่ยวๆเหมือนอย่างเซ็นทรัลชิดลม
ครับ
จะไม่เห็นแล้วถ้าสังเกตจะไม่มีเลย
จะไม่มีเลย
ไม่มีมาหลายปีละ
ครับมองว่าปีหน้าจะเป็นยังไงบ้าง
จะ ปีหน้าคือ community mall ในกรุงเทพนะครับเราก็จะมีตัวศูนย์การค้า
ครับ
ใหญ่ๆเริ่มมีมากขึ้น
ครับ
แต่ว่าคงเทียบไปแล้วก็คือในเรื่องอัตราเปอร์เซ็นต์การเติบโตเนี่ยยังสู้ community mall ไม่ได้
ครับแล้วตัวไฮเปอร์มาร์เก็ตล่ะครับ
ไฮเปอร์มาร์เก็ตก็คือไปอยู่จังหวัดอื่น
คือ
หรือว่าตามชานเมืองมากขึ้น
ครับ นี่คือสถานการณ์ในกรุงเทพอีกอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินชื่อ
ใน ใช่
Specialty Store
Specialty Store ก็คือพวกเอ่อ Home Pro
ครับ
Homework อ่า Index Living Mall แล้วก็ เอส บี Design Square
ครับ
ก็คือจะไปอยู่ตามชานเมือง
จะอยู่ตามชานเมือง
ตามที่มีแหล่งชุมชนเกิดใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าสังเกตดู ตัวที่อยู่อาศัยโครงการที่อยู่อาศัยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้าน
ครับ
หรือคอนโดหลังๆเนี่ยจะออกออกจากกรุงเทพไปอยู่ชานเมือง
อืม
พวกนี้ก็จะไปรองรับบ้านที่สร้างใหม่ เพื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านอะไรพวกนั้น
มีการจัดเก็บ Data ด้วยไหมครับว่าการขยายเนี่ยขยายไปทางฝั่งตะวันออกมากกว่าเหนือมากกว่าใต้มากกว่าตกมากกว่า
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะขยายทางทางเหนือ
ครับ ครับ
ทางรังสิต เนี่ยมากมากแล้วก็ทางตะวันตก นะครับทางตะวันออกเนี่ยเขาขยายมาก่อนหน้านี้ละ
ครับ
เลยค่อนข้างจะทรงทรงตัว
อืม
มีหลังๆที่เกิดใหม่คือตัวเมกะบางนา
ครับ
ที่มาใหม่แล้วก็ขนาดใหญ่
ก็หมายความว่าดูว่าปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปตอนนี้น่าจะมาทางฝั่งตะวันตกกับเหนือมากกว่าเพราะตะวันออกดูจะอิ่มตัวแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
จากสถานการณ์ในกรุงเทพแล้วนอกกรุงเทพล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
นอกกรุงเทพก็คือถ้าไปดูตามหัวเมืองหลักๆเชียงใหม่อุบลอุดรหรือไม่กระทั่งสุราษฎร์ธานีหรือสงขลาหาดใหญ่
ครับ
ก็คือจะมีตัวห้างสรรพสินค้าไอตัวศูนย์การค้าไป อาจจะไปในแบบถ้าเมืองเล็กหน่อยอย่างลำปางอาจจะเป็นสเกลที่ไม่ใหญ่
ครับ
หรือสุราษฎร์ก็อาจจะไม่ใหญ่ แต่ถ้าเป็นอย่างเชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่นี่จังหวัดชายแดน คือคอยสามารถรองรับลูกค้า พม่าหรือลาว เพราะว่าเออตามนั้นเนี่ยเออทางอย่างเซ็นทรัลเขาไม่ได้มองแค่ลูกค้าคนไทย
ครับ
เขาไปอุดรเนี่ยเพื่อรองรับลูกค้าจากลาว
อืม
คนลาวเขาอาจจะขับรถเข้ามาเมืองไทยวันเสาร์
ครับ
นอนค้างเมืองไทยวันหนึ่งเพื่อมาช้อปปิ้ง
อืม
เพราะว่าห้างห้างสรรพสินค้าในลาวยังยังค่อนข้างธรรมดายังยังเรียบๆยังไม่ค่อยน่าตื่นตาตื่นใจเท่ากับห้างในเมืองไทย
ครับ อืม
เราข้ามมาเขาเห็นแล้วเขาก็อยากเหมือนเขามาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขามาเที่ยวเมืองไทย
เมื่อกี้มีพูดถึงเอ่อห้างในเมืองเล็กๆอย่างเช่นลำปางทำไมเขาถึงตัดสินใจไปสร้างที่เมืองลำปางเพราะผมดูเหมือนว่าเขาจะสามารถทำให้คุ้มทุนหรือว่ากำลังซื้อในเมืองมันเพียงพอแล้วเหรอครับหรือว่ายังไง
คือเขาอาจจะไปในสเกลที่ไม่ใช่อย่างเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
เป็นเซ็นทรัลพลาซ่า
อืม
ที่ขนาดไม่ใหญ่
ครับ
นะครับเพื่อที่จะเออลำปางเนี่ยเขาก็ยังใกล้ลำพูนใกล้เชียงใหม่แล้วก็จังหวัดอื่นๆรอบๆคนสามารถมามาที่ลำปางได้
ครับ
ถ้าเกิดเขาไปตั้งเขาไม่ได้มองแค่ลูกคนในจังหวัดลำปาง
ครับนั่นก็คือจุดที่เปลี่ยนมาของห้างสรรพสินค้าและส่วนห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคมีการเปลี่ยนไปในทิศทางยังไงบ้างครับ
คือถ้าเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยคือนิสัยของคนไทยชอบทานข้าวนอกบ้านชอบเดินห้าง
ครับ มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ตั้งแต่เราเด็กๆเราก็รู้มาอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะหลังๆห้างเนี่ยเขาพัฒนามีขนาดเล็กๆลงเป็น
ใช่ครับ
community mall
ครับ
ใกล้ๆที่ทำงานใกล้บ้านก่อนถึงบ้านคนก็แวะ community mall ทานข้าวเย็น
ครับ
นัดเจอเพื่อนจากนั้นก็ขับรถกลับบ้าน
อืม
คือทำให้ผู้เกิดพฤติกรรมคนเนี่ยเขาเปลี่ยนเมื่อมีตัว supply ตัวเอ่อ community mall เกิดขึ้น
ครับและก่อนและปัจจุบันคนยังไปห้างสรรพสินค้าอยู่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าศูนย์การค้า
คือคนก็ยังไปอยู่ศูนย์การค้าเนี่ยเขาปรับรูปแบบของเขาจากที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งอย่างเดียวกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของชีวิต
ครับ ครับ
พ่อแม่ลูกหรือไม่ก็ปู่ย่าตายายสามารถไปอยู่ไปที่ศูนย์การค้าพร้อมกันทั้งหมดได้โดยทุกคนเนี่ยมีทุกอย่างที่สามารถตอบสนองความต้องการของคนทุกเพศทุกวัย
ยังไงครับ
ก็คือลูกสามารถไปเรียนพิเศษเรียนเปียโนเรียนเทควันโดเรียนจินตคณิตจินตอังกฤษอะไรได้หมด
ครับ
แม่ส่วนแม่ก็คือสามารถที่จะไปทำเสริมสวยทำเล็บทำผมแต่งหน้าทำผิวพ่อก็ไปเดินช้อปปิ้งดูไม้กอล์ฟดูแต่อุปกรณ์แต่งรถ
และในอดีตไม่ใช่อย่างนั้น
ในอดีตก็มีบ้างแต่ว่าไม่ไม่ได้ครบขนาดนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราดูห้างสมัยก่อนคือไปซื้อช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าหลักๆจะไม่มีอะไรแบบนี้
อืม ครับ จะมีอะไรแบบนี้เท่าที่สังเกตดูเนี่ยพฤติกรรมของผู้บริโภคไทยกับต่างชาติเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ใช่ คือคนไทยเขาในเมื่อเขาเป็นคนไทยเนี่ย
ครับ
เขาไปห้างไปดูของดูอะไรเขาอาจจะไม่ไปรอบหนึ่งอาจจะไปหลายรอบเปรียบเทียบหลายหลายหลายที่
ใช่ใช่ครับอืม
ใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ซื้อของที่เป็นแบรนด์นะ
ครับ
ซื้อของทั่วๆไปที่ขายคล้ายๆกันเขาจะเปรียบเทียบหลายๆที่เพื่อจะได้ราคาที่มันที่เขาเขาคิดว่าของเขาเนี่ยโอเคดีที่สุดละแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติเขามาเที่ยวเมืองไทยอยู่อยู่กรุงเทพสองสามวันเขามีเวลาตัดสินใจน้อยเห็นปุ๊บเขาต้องซื้อเลย
ครับ
ถ้าแต่เขาเขาก็ไม่ได้ซื้อของแพงเขาไม่ได้ซื้อของแบรนด์เพราะของแบรนด์เขาอาจจะไปซื้อที่ฮ่องกงอะไรพวกนี้ที่มันถูกกว่า
ครับ อืม
เขาก็จะไปซื้อของที่แบบเออราคาที่ไม่แพงของที่มีแค่ในเมืองไทย
แล้วในเชิงของเอ่อศูนย์การค้าต่างประเทศกับศูนย์การค้าในไทยล่ะครับ พฤติกรรมผู้บริโภค
ก็คือจะศูนย์การค้าในไทยเนี่ยถ้าจะมีอะไรที่แบบอย่างที่บอกคือตอบสนองทุนทุกเพศทุกวัย
ครับ
มากกว่าศูนย์การค้าทางต่างประเทศ
มากกว่า อ๋อถือว่ามากกว่าด้วย
มากกว่า
มากกว่าด้วย
ครับ
ครับเมื่อกี้นี้ทางเราได้เกริ่นถึงเอ่อที่บอกว่าการที่เปิดถึงหัวเมืองใหญ่ๆปัจจุบันเนี่ยมีหัวเมืองไหนบ้างที่ทุกคนกำลังเล็งเป็นทำเลอยู่ครับ
ก็คือจังหวัดชายแดน
ครับ
อุดร
อุดร
เชียงราย
อืม
ที่เราเห็นก็เซ็นทรัลไปละ
ครับ
ลำปางนี่ยังไม่ใช่แดนนะครับ ก็มีสงขลาเชียงรายนั้นก็ไปแล้วหาดใหญ่ เพื่อพวกนี้เขาจะมองรับตลาดต่างชาติด้วยถ้าเกิดว่า เอ อี ซี สามารถเดินทางเข้าออกโดยไม่ต้องขอวีซ่า
ครับ
หรืออะไรง่ายขึ้น คนก็จะจะมาช้อปปิ้งในเมืองไทยบ้าง
ผมสังเกตเห็นมาว่าตอนนี้อีกหนึ่งอย่างที่กำลังจะมาจะเป็น virtual store คือเป็น
ใช่พวกช้อปปิ้งออนไลน์
ช้อปปิ้งออนไลน์เป็นยังไงบ้างอันนี้
ช้อปปิ้งออนไลน์คือเขาต้องมีคือทุกตอนนี้ทุกผู้ประกอบการ
ครับ
จะมีพัฒนาตัวโปรแกรม เป็นแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟน
ครับ
แล้วก็ทำเว็บไซต์เพื่อที่จะรองรับตัวช้อปปิ้งออนไลน์ถามว่า ในอนาคตเนี่ยจะไม่แต่ก็ยังคือยังไม่สามารถทดแทน ตัวช้อปปิ้งทั่วๆไปที่คนเรา
ยังไม่สามารถทดแทนได้
ใช่ไหมครับคืออาจจะ คนถ้าจะช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยจะเป็นสินค้าที่เขาเคยใช้แล้ว
ครับ
ไม่ต้องลอง คือเคยใช้เป็นชีวิตประจำวันพวกสบู่เครื่องสียาสีฟันอะไรเงี้ยอืม แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อผ้า คนก็ยังต้องลองเครื่องสำอาง
คนก็ยังต้องลอง
ก็ยังต้องลองอยู่
อืม
นะครับเสื้อผ้ารองเท้ากางเกงอะไรพวกนี้ครับเขาก็ยังต้องไปห้างไปศูนย์การค้าอยู่
อืม ครับ แต่ว่าปัจจุบันก็เหมือนกับหลายห้างก็เริ่มที่จะให้ความสนใจหรือว่าแค่มีเพื่อที่จะให้มีอย่างเดียว
ก็คือเขาคงจะต้องการที่จะขยายตลาด
ครับ
ถ้าเกิดว่าช้อปปิ้งออนไลน์มันสะดวกกับกับผู้บริโภคบางกลุ่ม
อืม
ก็มีส่งฟรีอะไรเงี้ยครับคือถ้าเกิดมีช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเขาสามารถที่จะไปเจาะกลุ่มลูกค้าที่ไม่ชอบเดินห้าง
ครับ
ลูกค้าที่แบบว่าเออรู้อยู่แล้วต้องซื้ออะไรแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ไม่ชอบฝูงชน
ใช่
สามารถสั่งทุกอย่างออนไลน์ได้หมดเลย
ใช่ครับคือเขามาส่งให้ฟรีถ้าสั่งมียอดเกินที่เขากำหนดก็ส่งฟรี
ครับแล้วดูอืม
ก็ ก็ไอตัวช้อปปิ้งออนไลน์น่าจะเหมาะกับกลุ่มคนกลุ่มประเภทนี้ครับ
แล้วปัจจุบันตลาดของช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยมันเติบโตขึ้นไหมหรือว่ากลุ่มประเภทนี้ก็ยังใกล้เคียงเท่าเดิมมาตลอด
ก็คือยังยังเติบเติบ ถ้าเติบโตตามจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านเราที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
และยังหลังมีสมาร์ทโฟนก็ง่ายขึ้นอย่าง
ครับ
Big C ที่เขามีตัว Virtual Shelf ตรง Airport Link สถานีพญาไทคือเอาสมาร์ทโฟนไปสแกนตัว คิว อาร์ Code เหมือนสั่งของเขาก็จ่ายตังทางสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วเขาก็ไปส่งให้ที่บ้าน
อืม อ๋อก็แค่สแกนอย่างเดียวแล้วทุกอย่างก็มาส่งถึงบ้านเลย
ใช่ก็เป็นรูปภาพมีคิว
ครับ
อาร์ Code แล้วก็ไปสแกนกดตึ๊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 ด
อืมเมื่อกี้คุณสุรเชษฐ์พูดว่าปีนี้เนี่ยที่บอกว่ามาแรงที่สุดก็คือตัว Community Mall
ครับ
มองว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ Community Mall เนี่ยประสบความสำเร็จครับ
คือถ้าในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเห็นว่าราคาน้ำมัน
ครับ
สูงขึ้น แล้วก็การจราจรในกรุงเทพเนี่ยรถติด
ครับ
คนก็เริ่มเบื่อ ถ้าเกิดไปห้างทีแล้วต้องรอคิวเข้าห้าง วนหาที่จอดรถ อะไรเงี้ย แล้วก็เมืองขยายออกข้างนอกมากขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดคนจะมาช้อปปิ้งเขาไม่จำเป็นต้องเข้ามาในเมือง
ครับ
ข้างในมากขึ้นนะครับเขาก็ไปตามผู้ประกอบการก็เลยพัฒนา community mall เพื่อที่ไปกระจายรองรับกลุ่มคนที่ขยายออกไปชานเมือง
และ community mall แบบใดถึงประสบความสำเร็จ
Community Mall ที่มีมีคอนเซ็ปต์ชัดเจน
ครับ
มีความโดดเด่น
คอนเซปต์คือยังไงครับ
คอนเซ็ปต์ก็คืออย่างเจเวนิว
ครับ
ถ้าสังเกตคือรูปแบบเขาดีไซน์ น่านั่ง น่าเข้าเห็นแล้วเออดึงดูดใจ ดึงดูดความสนใจ หรือบางแห่งเขาตกแต่งอย่างคริสตัลเดอะคริสตัล
ครับ
อมรินีที่เป็นออกแนวสไตล์ เอ็นนี่ไปเลยแบบของต่างประเทศ
ครับ
เหมือนไปเดินอยู่ในต่างประเทศ
ครับ
คือเป็นแบบนี้ครับห้างคืออย่าง
ต้อง
The Circle เอ่ออะไร แล้วว่ามินสตี้เวนิวที่มีความโดดเด่น
ครับ อืมแสดง
คน
แสดงว่าถ้าเกิดต้องมีคอนเซปต์ด้วย
ต้องมีคอนเซปต์ชัดเจน แล้วก็เหมือนกับว่าเออต้องเออแตกต่าง แตกต่างจากที่อื่น
ทำไม เขาต้องการแล้วคนไปเพื่อที่จะอะไรเพื่อไปถ่ายรูปแค่นี้เหรอครับ
เพื่อไปถ่ายรูปใช่ครับ ถ่ายรูปด้วยแล้วก็เขาก็คือเดี๋ยวนี้ห้างจะไม่ห้าม ให้คนถ่ายให้ให้คนถ่ายรูป
แต่แต่ก็จริงนะสมัยก่อนการที่เราจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปสักอย่างในห้างเนี่ย
เราต้องมองยาม
ใช่
ต้องมองยามหรือไม่ก็แอบถ่ายแต่เดี๋ยวนี้ถ่ายไปเถอะครับเขายินดี
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนใช้สมาร์ทโฟนเยอะไม่ต้องพกกล้องใช้สมาร์ทโฟนถ่ายรูปถ่ายเสร็จเราก็สามารถอัพขึ้น
ครับ
Facebook Twitter แล้วก็จะมีบอกว่าเออถ่ายที่ไหน
อืม
ซึ่งเนี่ยอันนี้ผู้ประกอบการเขาอยากได้แบบนี้เป็นห้างใหม่ๆที่อย่าง Terminal Twenty One หรือ Community Mall บางแห่ง
ครับ
เขาจะมีมุมถ่ายรูป คือให้เขาไปถ่ายได้เลย
ให้เขาไปถ่ายได้เลย
ใช่ครับ
อืมได้ครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเบรกแรกของ Business Talk ประจำค่ำคืนนี้ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาต่อกรุงเทพธุรกิจ Business Talk ครับ